สวัสดีค่ะทุกคนพบกับจ๊ะจ๋าวิกสื่อกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ตามหัวข้อเลยนะคะจะทำยังไงดีถ้าที่เยอรมันมันไม่มีที่ฉีดก้นหรือที่ล้างตูดนะคะแล้วคนไทยอย่างเรานะคะที่เติบโตมากับขันเติบโตมากับที่ฉีดตูด <laughs> เติบโตมากับที่ล้างก้นอะไรพวกนี้เราจะทำยังไงนะคะโอเคก็อาจจะเป็นปัญหาที่ใหญ่หลวงมากสำหรับใครนะคะที่ย้ายมาอยู่ที่ Germany หรือว่ามาท่องเที่ยวที่ Germany นะคะเพราะว่ามันจะรู้สึกเหมือนกับว่าไม่สะอาดไม่สบายตัวนะเวลาที่มันขาดที่ล้างก้นหรือแบบเราไม่ได้ล้างก้นด้วยน้ำสะอาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นวันนี้นะคะจ๋าก็เลยจะมาบอกวิธีนะคะการทำความสะอาดก้นหรือการที่เราจะได้รู้สึกสบายก้นของเราได้อีกครั้งนะคะวิธีแรกนะคะนั่นก็คือซื้อสายล้างก้นมาจากเมืองไทยนะคะวิธีนี้เนี่ยก็น่าจะใช้สำหรับคนที่อยู่ใน Germany ในระยะยาวนะคะแล้วก็มีที่อยู่อาศัยของตัวเองแบบว่าเป็นหลักเป็นแหล่งอะไรเงี้ยเนาะเราเนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะคะหรือว่าปรับปรุงนะคะห้องน้ำชักโครกอะไรเงี้ยของเราได้นะคะซึ่งวิธีนี้นะคะจากก็ได้เห็นตัวอย่างนะคะจากพี่คนไทยนะคะที่อยู่ที่ Germany นะคะจากก็ไปเยี่ยมบ้านเขามานะแล้วก็เห็นนะคะสายล้างก้นนะคะแล้วก็ถามเขาว่าเอ้ยมันมีได้ยังไงเขาก็บอกนะคะว่าเขาเนี่ยหิ้วมาจากไทยนะคะแล้วก็ให้สามีของเขานะคะทำให้นะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีนะคะที่ใช้ได้สำหรับคนที่อยู่ในระยะยาวนะคะแล้วก็มีบ้านของตัวเองมีอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ยของตัวเองคือจะไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดเราอยู่ตามหอพักหรือตามอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ยเขาจะอนุญาตให้เราปรับเปลี่ยนหรือปรับปรุงอะไรพวกนี้ได้หรือเปล่านะคะแต่ถ้าเกิดเรามีบ้านของตัวเองหรือว่าเป็นบ้านสามีอะไรเงี้ยนะคะเราก็สามารถบอกสามีแล้วก็ให้สามีทำให้นะคะแต่ว่าปัญหามันก็คือถ้าหน้าหนาวอะไรเงี้ยพี่คนนี้นะคะเขาบอกมาว่าถ้าหน้าหนาวนะคะมันก็จะเย็นๆตูดหน่อย <laughs> คือถ้าเกิดช่วงไหนที่แบบว่ามีหิมะหรือแบบหนาวจัดอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกแบบก็ลมมันเย็น <laughs> อะไรประมาณนี้นะแล้วถ้าเกิดใครนะคะที่จะต้องออกไปข้างนอกหรือว่ามาในเยอรมันระยะสั้นนะคะจ๋าก็จะมีตัวอย่างที่2มาให้ทุกคนนะคะนั่นก็คือนี่เลย เป็นกระดาษทิชชู่เปียกนะคะแต่อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วนะคะอันนี้เอาไว้เช็ดหน้า <laughs> แต่มันก็เป็นทิชชู่เปียกเหมือนกันนะคะก็พยายามซื้อทิชชู่เปียกที่เขาเอาไว้ใช้สำหรับเด็กนะคะซึ่งมันก็จะอ่อนโยนนะคะกับสุขภาพรูทวารของเรานะคะก็ทิชชู่เปียกเนี่ยก็สามารถช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นวิธีที่จ๋าเนี่ยใช้ในช่วงแรกๆเพราะว่าตอนแรกๆที่มา Germany นะคะไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีกับชีวิตของตัวเองแล้วก็สุขภาพรูทวารของตัวเองนะคะก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะคะถ้าเกิดเราจะใช้แค่ทิชชู่ธรรมดาหรือทิชชู่ที่มันแห้งนะเพราะว่ามันจะรู้สึกแบบไม่สบายอะ คือทุกคนก็คงจะรู้สึกเหมือนจ๋าใช่ไหมคะ แต่ว่าทิชชู่เปียกเนี่ยก็จะช่วยได้อีกเลเวลหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้สะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ไม่แห้งอะไรเงี้ยเกินไปนะคะ แล้วมันก็จะมีสูตรแบบว่าสำหรับแบบฆ่าเชื้อโรคอะไรอย่างงี้ด้วยเวลาที่เราไปห้องน้ำสาธารณะอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดใครที่ค่อนข้างที่จะ sensitive หรือว่าค่อนข้างจะกลัวเชื้อโรคอะไรเงี้ยหน่อยนะคะ ก็เช็ดสักหน่อย แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นสายลุย เชื้อโรคฉันไม่กลัวอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรไม่ต้องแคร์นะคะ ต่อไปนะคะวิธีที่ 3 ค่ะ เป็นวิธีที่จ๋าเนี่ยใช้มานานแล้วก็ทุกวันนี้ก็ใช้นะคะ และจ๋าคิดว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยนะคะ สามารถใช้ที่บ้านได้ด้วย แล้วสามารถใช้ที่ข้างนอกได้ด้วยเวลาที่เราไปเดินห้างหรือไปทำธุระข้างนอกนะคะ นั่นคืออะไร นี่เลยขวดน้ำเปล่าอ่ะมันช่วยได้อย่างไรนะคะ เป็นวิธีที่ประหยัดและง่ายมากๆ คือ ถ้าให้เห็นรายละเอียดหรือ detail นะคะ หลายคนคงจะเห็นริ้วรอยแห่งประสบการณ์นะคะของขวดน้ำขวดนี้นะคะ ซึ่งจ๋าต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นวิธีที่จ๋าคิดว่ามันดีที่สุดสำหรับจ๋าแล้วนะคะ เพราะว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนตอนที่เราเนี่ยใช้สายล้างก้นเลยทีเดียวนะคะ ก็ง่ายๆเลยก็คือทุกคนเนี่ยแค่มีขวดน้ำนะคะขวดเล็กๆ แล้วก็ เอาติดไว้ที่ห้องน้ำนะคะ วางไว้ตรงใกล้ๆตรงชักโครกอะไรเงี้ยก็ได้ แล้วเวลาที่เราต้องการที่จะล้าง ก้นหรือว่าเวลาที่เราถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนี้นะคะ เราต้องการทำความสะอาดอะไรเงี้ย ก็เอาน้ำนะคะมาใส่ขวดแล้วก็ล้างก็แค่นั้น หวังว่าทุกคนคงจะนึกภาพออกนะคะ แล้วจ๋าเนี่ยก็คงจะไม่ต้องมาทำวิดีโออธิบายให้เนาะ <laughs> นี่แหละนะคะ วิธีของจ๋าที่จ๋าอยากจะมาบอกต่อกับทุกคนนะคะ หรือใครที่ยังไม่รู้ว่าจะสามารถ ล้างชำระรูทวารหรือก้นของตัวเองได้อย่างไรหลังจากที่ทำภารกิจหนักหนาสาหัสเสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นวิธีนี้แล้วกันเนาะก็หวังว่าทุกคนนะคะคงจะชอบวิดีโอนี้นะคะแล้วก็ยังมีเรื่องราวอีกมากมายนะคะ ที่เกี่ยวใน Germany นะคะ ทุกคนก็สามารถย้อนไปดูที่วิดีโอเก่าๆของจ๋าได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครนะคะที่มีวิธีที่มันดีกว่านี้นะคะ หรือคิดว่ามันจะสะดวกกว่าที่จ๋าแนะนำไปนะคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามวิดีโอนี้นะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้จ๋าด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย